อ่ะโอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ท่านอยู่ช่อง Fanta ที่อยู่กันในเกม Zone four Extreme นะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำคลิปนะอัปเดต patch นะครับผมประจำวันที่ สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก็ ทางทีมงานได้อัปเดต patch เข้ามาใหม่ก็มีของอัปเดตเข้ามาเยอะมากๆเลยนะผมก็นี่คือหน้าเพจของเขานะทุกคนเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะอ่าอันนี้คือหน้าเพจนะครับผมก็คือที่เขาบอกประกาศอัพหน้าเพจนะครับก็วันที่ สิบเก้า นะครับผม เปิดประมาณวันที่ สิบเก้า วันสี่โมงนะก็เนี่ยของที่เขาอ่า spoil มาตั้งแต่วันที่วันจันทร์นะก็จะมี อ่าชุดไซเบอร์คูมนะครับผมมามาแล้วครับผมแล้วก็จะมีของแลกเปลี่ยน เอ พี ซี นะตัวใหม่นะผมแล้วก็ปรับวัตถุดิบนะครับในการแลกเซต A แล้วก็สไปเดอร์แมนนะครับผมแล้วก็จะมี อัปเดตชุด Content Creator นะก็คือแบบพวกของอ่าพวกเป็น C ซี ซี อี นะพวกเป็นอ่าถ้าเป็นรุ่นเก่าก็ เค โอ แอล นะครับผมก็น่าจะได้เฉพาะคนนะ นะครับผมแล้วก็มีอัปเดตดันใหม่ก็คือดัน Hard Subway นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันด้วยครับในเกมเนาะ อัปเดตกิจกรรมใหม่ Hard Arcade นะเห็นปะก็คือกิจกรรมใหม่ในในดันดันในดัน Arcade นะครับผมแล้วก็อัปเดตไอเทมใหม่ในสวรรค์รับเบ็ดนะครับผมเราไปดูด้วยกันพร้อมๆกันในเกมเลยนะครับผมแล้วก็อัปเดตไอเทมและฉายาใหม่ในไข่เซนนะครับผมโอ้โหเผาเอ็มหรือเปล่า อัปเดตไอเทมใหม่ในระบบ คอสตูแม็กนะครับผมก็อัปเดตฉายาใหม่ในตู้สล็อตนะครับผมปรับเงินเซนที่ใช้ในการแลกกล่องนินจาปรับแก้ไข บั๊กแสงของลูกแก้วชุดฮิปโปนะครับผม ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บกันเลยครับทุกคนนะอ่านี่ครับผมก็เขียนว่า patch อัปเดตประจำ สิบเก้า November นะก็คือพฤศจิกายนนะครับผมก็นี่ครับ ชุดไซเบอร์คอมนะผมก็คือโอ้โห โคตรโหดอะครับทุกคน ก็คือตอนนี้ก็ตกหลายๆชิ้นนะหาได้จากไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม อ่าเราติดตามตามนี้นะใส่ครบสิบใส่ครบสามส่วนได้คีย์สิบ เอส พี สองพัน หกส่วนได้ All Attack ที่สองร้อยคีย์ damage ยี่สิบ บ้ากระมัง แล้วก็ skill เพิ่มปกตินะแล้วก็นี่ครับผมแอป อ่าอัปเดตแรกไอเทมใหม่นะผมก็คือพวก แซด เอ กับ Spider-Man นะครับผมก็จะลดราคาลงหรือเปล่านะครับผมนั่นแหละแล้วก็ อันนี้คือไอเทมนะครับผมเป็นอ่าชุดใหม่นะผมที่เข้ามาครับผมเป็นชุดมีฮอกหรือเปล่าเนี่ยมันมีเหมือนมีฮอกเลยวะเนี่ยอ่าประมาณนี้ครับผมรูปหัวใจนะแชงคูดประมาณนี้ครับผมใส่ครบสามส่วนใส่ครบหกส่วนใส่ครบเก้าส่วนแล้วก็ แซด เอ นะผมปรับลดราคาลงมานะ เหมือนจะแลกจากถูกๆนะเหมือนจะแลกเหลือแค่ ห้า เอ็ม นะไม่รู้ว่าแลกตอนเก่าอะแลกเท่าไหร่วะ แลก สิบ เอ็ม ป่ะผมจำไม่ได้นะทุกคนนี่ประมาณนี้ครับปรับมาประมาณนี้นะ อ่าประมาณนี้สไปเดอร์เหลือ สอง เอ็ม ห้า นะผมในการแลกครับหรือถูกลงนะครับผม อ่า ตามนี้เลยนะครับผมต่อมาครับผมปรับชุด Content Creator นะผมจะเป็น Zone4 นะครับผมนี่ ก็ไม่รู้น่าน่าจะได้เฉพาะคนนะ อัปเดต patch ในสว่านนะผมก็คือของในเบ็ดและในในสว่านนะผมแล้วก็เพิ่ม อัปเดตไข่เซนไหนนะผมมาในอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมนี่นะก็เขาบอกกันนะทุกคนนี่ costume นะครับ costume ใหม่ costume max ก็คืออ๋อผสม ผสมนะอันนี้คือผสมนะ costume มือ costume max คือผสมนะครับผม costume mix costume mix เออ costume mix นะครับผสมนะก็คือผสมตู้อ่าไอแว่นนะครับผมเราไปดูกันนะ อ่าไอแว่นนะครับผมแล้วก็ แหวนแหวนมือเท้าได้จากการขุดและเบ็ดนะครับผมเอาแล้วครับ ต่อมาครับผมสามส่วนก็คือ ผมหน้าแล้วก็ประดับเนี่ยผมได้จากไข่เซนนะครับผมเขามีบอกให้เรียบร้อยนะทุกคนนะ อืมกรอกให้เรียบร้อยนะ เซนหนึ่งเซนสองจะเป็นผมเซนสามเซนสี่จะเป็นหน้าเซนห้าเซนหกก็จะเป็นประดับนะครับ ประมาณนี้ต่อไปครับผมฉายานะได้จากไข่อะไรฉายานะผมก็คือ ฉายาตัว B ได้จากไข่เซนหนึ่งแล้วก็เซนหกนะครับผมเซนหกก็คือตัวนี้ได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นประดับแล้วก็ได้ลุ้น ผมด้วยนะครับผมตัวนี้นะ โอ้เป็นฉายาสายถึกนะผมเลือดเลือดสามพัน เอช พี ถึกสเปรย์นะผมไม่มีคินะครับผมอ่า ต่อมาครับผมฉายาตัว K นะผม King of Weed เหรอสเปรย์ดิฟแล้วก็โอ้โหก็เป็นฉายาคิสิบห้าเลยนะครับแต่ไม่มีฮิตนะแต่คีเยอะมากครับผมก็คือมีไข่เซนสองไข่ เอ็น วี นะ ก็คือจะมีโอกาสลุ้นทั้ง ทั้งผมแล้วนะครับ แล้วก็ลุ้นทั้งประดับนะครับผมตัวนี้นะเหมือนเดิมนะเหมือนกันเลยเหมือนกับตัวนี้เลยนะผมประดับเหมือนกันเลยนะต่อมาครับตัว S ครับตัว S น่าจะดีที่สุดแล้วผมว่าน่าจะดีไหมตอนนี้ก็น่าจะดีแหละ ก็มีทั้งฮิตสเปรย์เลือดและ เอช พี แล้วก็คีแล้วก็คี damage นะครับผมแล้วก็มีการวิ่งในเท้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็โหดสัสๆนะครับผมก็ ไปลุ้นกันได้นะครับผมต่อมาครับผมนี่ครับอัปเดตในตู้สล็อตนะครับผมก็คือฉายาสายถึกนะครับผมแต่ก็ไม่น่าจะไม่น่าจะโหดเท่าไหร่แต่ก็ถามว่าโหดมันก็เล่นได้อยู่ครับเพราะว่าบวกเลือด สองพัน บวก เอช พี หนึ่งพันสองร้อย บวก hit def หนึ่งร้อย บวกสเปรย์ def หนึ่งร้อยนะผมก็ในตู้สล็อตนะทุกคนนะ ก็ไปจับไปจองกันได้นะครับผมก็ ใส่ตัวใหม่ดีน่าจะดีเหมือนกัน ต่อมาครับผมกับแก้ไขบั๊กนะผมหรือลูกแก้วชุดฮิปโปนะทุกคนนะ แล้วก็ปรับเงินเซนที่ใช้ในการแลกกล่องนินจานะครับก็ลดลงมานะผมจาก สิบห้า เอ็ม นะครับผม สิบห้า เอ็ม ถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้ สิบห้า เอ็ม ลดลงมานะครับผมครึ่งนึงเลยนะสาม สามเท่าเลยนะครับลดลงมาสามเท่าเลยนะครับผม ประมาณนี้ครับต่อไปครับผมกิจกรรมลงดัน hard ลุ้นรับเอ่อ Golden Box นะผม Golden Box ก็คือกล่องนะผมกล่องนี่เลยนะครับผมก็จะมีโอกาสลุ้นที่เขาบอกตามนี้เลยนะครับ อ่ะเห็นปะกิจกรรมนะผมมีตั้งแต่วันนี้ครับถึงถึงจนกว่าจะปิดเซิร์ฟครับเดือนสามนะวันที่สามเดือนหน้าเลยนะผมก็ hard hard way ครับผมจะได้กล่องตัวนี้มานะลุ้นรับนะผมมีทั้งหมดอ่าซอเบตนะผมมังกี้คิงนะผมแล้วก็ไรเดอร์นะผมแล้วก็บายเอ็กนะครับผมอ่า ต่อมาครับผมเป็นอ่าดันเฮดโรดก็จะ มีโอกาสได้ไฟหลอดนะผมเซต Dark นะครับผมแล้วก็เซตดาบยกนะครับหรือว่า Magic ด้วยนะผมสี่เซตเลยครับตัวนี้นะ ต่อมาครับผมเซตอ่า ฮาแลมครับผมจะเป็นชิโนบินะผมฟอเรสก็คือพงไพครับผมแล้วก็ซามูไรนะผมซามูไรแล้วก็กัชชาแมนนะผมหรือวิหกนะครับผม ตัวนี้นะเผื่อใครที่ไม่รู้นะ ต่อมาครับผมดันสุดท้ายครับผมจะลงได้ทั้งหมด Park กับ Hotel จะได้เหมือนกันนะครับผมจะมี Paladin นะผมแล้วก็มีโกไฟครับผมไอเซตยิงปืนนะผมแล้วก็เซตเบสแล้วก็เซต Dark อเวนเจอร์นะครับผมก็ประมาณนี้ครับโอกาส drop จาก กล่อง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากบอสนะผมทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆดันเลยนะครับผมก็ ไปลงกันได้เลยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูด้วยว่าดันตัวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยลงรีวิวเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับว่า แพทที่อัปเดตมาจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะครับทุกคน let's go อ่ะในเกมก็เดี๋ยวผมพาเราไปดูข้างล่างก่อนเลยนะผมว่าใช้ในการแลกยังไงหรือยังไงนะครับ ก็แพทนี้ก็โอ้โหกิจกรรมล้นเหลือมมากครับผมทั้งอ่ามีทั้งอ่ากางเกงช้าง มีทั้งอ่า โอ้โหของแลกเยอะแยะครับนี่ครับผมก็ไซเบอร์โคมนะครับผมก็แลก สิบ เอ็ม ด้วยนะครับผมใช้เงินแลก สิบ เอ็ม นะครับผมก็ หาจากส่วนที่ผมอ่านไปข้างต้นนะครับผมก็มาแลกแลกบวกเงินอีก สิบ เอ็ม นะครับผม ตัวนี้ครับผมจะเป็นเซตนะครับที่เราให้ดูเมื่อกี้นี้แลก สิบ เอ็ม นะครับผม ถามว่าโหดไหมผมว่าน่าจะโหดน่าดูเหมือนกันนะเนี่ย เป็นอ่ามีฮอกนะครับมีฮอกตายเหี่ยวมีฮอกนะครับ ชุดมีฮอกดูดิ ผู้หญิงก็จะเป็นอ่าฝั่งของ แฮงค็อกมีฮอกกับแฮงค็อกเออ นะครับถ้าใครดูวันพีซนะอันนี้อันนี้เสื้อเสื้อโหดนะเนี่ยมีกันสเปรย์ด้วย เสื้อหน้าใส่อยู่นะแต่ก็คือสามส่วนมันไม่ได้โหดขนาดนั้นสามส่วนไม่ได้คีอ่ะแล้วก็ได้ เอส พี อ่ะ เสื้อหน้าใส่สำหรับสายถึกนะครับผมอ่าอุ้ย ร้อยเจ็ดสิบเลยเหรอคีเยอะนะ โอ้หลังสองคีด้วยครับทุกคนโหดนะเนี่ย แล้วก็ลดราคาลงมาเรื่อยๆนะผมประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือของของตัวเก่าครับผมเป็นอ่า นี่ประมาณนี้ครับของลดราคาเยอะแยะครับนี่เห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือ ของ จาก บาย เอ็กซ์ นะครับผมต่อมาก็อันนี้กิจกรรมเดิมนะครับทุกคนก็นี่ครับเอามาแลกกันได้นะครับเนี่ยกิจกรรมเดิมเลยครับกางเกงช้างเสื้อตัวนี้นะ เอามาแลกกันได้เลยนะครับ แล้วก็ของแลกทั่วไปครับประมาณนี้ อืมต่อมาครับมีอะไรอีก อ่าไปดูดันใหม่ทุกคนดูกันดันใหม่เป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะ ก็เราก็เดินมาครับตุ๊ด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 เดินมาเดินดันตรงนี้ครับเห็นป่ะดันตรงนี้เลย เราเข้าไปเลยครับปรับเห็นไหมดันใหม่ก็คือตัวนี้นะครับผมนี่ ก็คือเป็น ตัวนี้เลยครับโหดมากครับอืมผมเดี๋ยวผมมารีวิวดูที่หลังแล้วกันเนาะต่อมาครับผมเราไปดูไข่เซนกันดีกว่าว่าจะมีอะไรเข้าหรือเปล่า ไข่เซนครับนี่ครับผมก็นี่ครับฉายากับตัวนี้เข้ามาครับผมไหม ไข่เซนอันนี้ไข่เซนไข่เซนสุดท้ายไข่เซนหกนะก็จะมีโอกาสได้นี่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 ครับใส่เยอะครับแต่ว่าครับอันนี้ก็ มีโอกาสได้ผมและได้หัวไก่หัวนี่หัวนี่หัวนี่ก็ถือว่าร่ำรวยอยู่นะโอกาสได้เยอะนะแต่อันนี้ก็น่าเปิดไหมก็น่าเปิดครับอืม ประมาณนี้แล้วกันเนาะ หมดยัง ต่อมาครับผมของในสว่านเนาะ ของในสว่านก็น่าจะมีประมาณนี้นะ อ่ะ ของในเบ็ด เพิ่มที่มาก็จะมีหนึ่ง สอง สามที่เพิ่มเข้ามานะผมแล้วก็จะลูกแก้วเหมือนเดิมเหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมนะ ประมาณนี้ครับอยู่เหมือนเดิมที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีทั้งหมดสามส่วนนะครับ สว่านก็น่าจะเหมือนกันนะ อ่า สว่านก็เพิ่มเข้ามาสามส่วนนะ แต่สว่านจะมีโอกาสได้ของดีๆผมว่าเยอะนะ เพราะว่าโอกาสโอกาสมันเยอะของข้างในมันเยอะ ที่มีราคาผมก็ว่ามีอ่ะบวกยี่สิบอย่างเงี้ยหนึ่งอันนะมีราคาละตีไปสักสามสี่ เอ็ม อันนี้ก็สัก เอ็ม สองสามสี่ เอ็ม อันนี้ก็สัก เอ็ม หนึ่งเห็นปะอันนี้ก็สักสิบ เอ็ม แล้วนะอันนี้ก็แพงครับเห็นไหมราคามันแบบมันมันมันถูๆไอ้อันนี้ก็ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่งอ่ะอันนี้สักห้า เอ็ม อันนี้สักยี่สิบ เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม อย่างเงี้ยมัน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 ถูๆไถ่ก็ได้เว้ยมันมันของมันเยอะ แล้วก็ต่อมาครับตู้สล็อตครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันรูปหน้าตาเป็นไงที่ผมก็ยากเหมือนกันถามว่ายากไม่ยากมากๆครับหมุนมาทั้งหมดผมหมุนมาโอ้โหเยอะมากๆเนี่ยหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เลยเห็นปะสายถึกนะ ประมาณนี้ครับหมดยัง น่าจะมีประมาณนี้นะทุกคนนะน่าจะหมดตูดแล้วนะแก้บั๊กชุดที่โปชุดมีแสงเหรอไม่ได้ไม่ได้ใส่เลยทุกคนตอนนี้ไม่ได้ใส่ชุดที่โปให้ดูเลย แค่ใส่แสงคืออะไรวะหรือว่าแสงไม่ออกหรือว่าไงอ่าโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็น่าจะมีเท่านี้แหละไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวให้ดูนะว่าดันซับเวย์มันลงยากขนาดไหนเดี๋ยวต้องมาสี่คนนะเอาโอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ